ครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับ NPC แลกของนะครับ ที่อยู่ ตรง กลางเมืองนี่เลยครับ ตามแผนที่เนี่ย หลายคนอาจจะเดินผ่านแล้วก็เข้าไปดูแต่ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับ อยากจะบอกว่า NPC ตัวนี้เนี่ย มันมีแลกของ ซึ่ง ไอ้ตำรา EXP เนี่ย ส่วนหนึ่งเรา ที่เราเคยได้กันอยู่เนี่ยเราได้ drop จาก dungeon นะครับ อันนั้นเอามาใช้ตรงนี้ไม่ได้นะครับ แต่อันนี้จะเป็นตำราที่สุ่มจากวงล้อนะครับเวลาเราสำเร็จภารกิจในแต่ละวันที่มันมีภารกิจแต่ละขั้นนะครับ แล้วก็ เปิดวงล้อเนี่ยครับภารกิจพวกนี้ครับ วงล้อเนี่ยก็จะสุ่มมาเป็นตำรานะครับ ซึ่งตำรานี้ก็จะให้ EXP นะครับหรือบางทีเราก็จะได้ชิ้นส่วน พวกนี้มานี้ที่จะมาแนะนำก็คือตัวตำรา EXP ครับ สมมุติว่าถ้าเราได้ระดับ แรกเนี่ย มันจะ ถ้าเราใช้เลยเนี่ยเราก็จะได้ EXP แค่ 250,000 นะครับ แต่ถ้าเราเก็บครบ3เล่ม ซึ่งครบ3เล่มมันก็คือ 750,000 นะครับแล้วเอามาแลก ตำราระดับ2ตำราระดับ2เนี่ยมันให้1,000,000นะครับเท่ากับว่าเรากำไรเนี่ย กำไร 250,000 นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่รีบ เราก็เก็บไว้ดีกว่าครับตำรา EXP นะครับแล้วก็เอามาแลกเพื่อที่จะ ให้เป็นระดับสูงขึ้นเวลาเราใช้เนี่ย เราก็จะได้กำไรนะครับ แต่ถ้าเรารีบเราก็ใช้ไปเลยก็ได้แต่ตำราพวกนี้คือได้จากการสุ่มวงล้อนะครับไม่ใช่ drop เพราะถ้า drop มามันเอามาแลกไม่ได้มันคนละประเภทกันนะครับ ยิ่งสูงขึ้นไปเนี่ยเราก็ยิ่งได้กำไรเยอะเพราะว่าเราใช้แค่3เล่ม นะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมก็ เก็บมาเรื่อยๆอยู่นะครับยังไม่ได้ใช้เพราะว่ายังไม่รีบร้อนอะไร อีกอันหนึ่งก็คือชิ้นส่วน นะครับมันจะมี ชิ้นส่วนโจมตี กับชิ้นส่วนป้องกันนะครับ มันคืออะไร มันคือชิ้นส่วนที่เราสามารถคลิกขวาเนี่ยแล้วมันก็จะใช้ เพิ่มพลังเราได้นะครับต่อเนื่องยาวนาน30นาที อย่างของชิ้นส่วนโจมตีระดับ2เนี่ยเพิ่ม Attack 300นะครับต่อเนื่อง30นาทีวิธีใช้คลิกขวาเลยครับมันไม่หายไปไหน นะ อ๋ออันนี้มันอยู่ในหน้าซื้อ เดี๋ยวขึ้นมาก่อน แม่ นะครับ ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เนี่ยครับ30 นาทีอันนี้ก็เหมือนกัน คลิกแล้วมันก็จะขึ้นมาเพิ่มพลังนะครับ อันนี้เวลาลุย dungeon ลุยอะไรเนี่ย30 นาทีก็ประมาณนั้นจบ1 dungeon พอดี นอกจากนั้นถ้าเกิดเราสุ่มมาได้ครบ3อันแล้วนะครับจากวงล้อเนี่ย เราก็เอามาแลกในระดับที่สูงขึ้นไปได้นะครับอย่างตอนนี้ผมเก็บอันนี้ได้3อันแล้ว ผมก็มาแลกเป็นชิ้นส่วนโจมตีระดับ3ซึ่งมันให้ค่า Attack เพิ่มเป็น450ระยะเวลาก็เหมือนเดิมคือต่อเนื่อง30 นาที ก็กดแลกเลยไม่มีปัญหาปั๊บ เราก็ได้มาแล้วครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นไอ้วงล้อประจำวันเนี่ยเราสะสมของแล้วก็เอามาแลกได้ครับก็จะได้ของที่ ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เอามาใช้งานใน ตอนเราลุยดันเจียนได้นะครับ